จะทำชั้นเดียวเพราะไม้ผุ
ครับ
ไม้จักปีแล้วค่ะนี่
ว้าย ก็สิโคตรโดนแล้ว 40-50 ปีแล้ว
อ๋อ 40-50 ปี ไม้เก่าก็เลยสิใช้บ่ได้ติค่ะ
ครับ เราขายเบิด 6,000
อ๋อ ไม้เบิดนี่ 6,000
ครับ ทั้งเสาทั้งหยัง เพิ่นซื้อลงเบิด
ก็คือเบิดบ้านนี่ขาย 6,000 คือขายถืกอยู่เด้เนาะ ถืกบ่
มันก็ถูกอยู่แหละ แต่ว่าคันหลายกว่านั้นมันก็บ่ค่อยมีคนซื้อ
ติ อ๋อ เบิดหลัง 6,000 พู้น
เถียงนอกเถียงนาไปอยู่ตรงไหนตรงนั้น
เออเนาะ โอ้ เสาพร้อม เอาเจ้ามาไปรับเหมาสร้างให้เพิ่นติ
ครับผม
ค่ะ โอ้ เป็นแต่นั่นอยู่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งตอนแล้วแล้ว
แล้วหลังนี้เพิ่นก็สิสร้างขึ้นมาอีกหลังนึง
อ๋อ นี่อีกเจ้านึงติค่ะ
เจ้าเดียวกัน
อ๋อ เจ้าเดียวกัน
ครับ เพิ่นเฮ็ดหลังนี้แล้ว
สิเฮ็ดสองหลัง แม่น อันนี้เนื้อที่เท่าไหร่คะ ถึง 30 บ่
ถึงว่ามันกว้าง 8 ยาว 10
อาจสิบ่ถึง 50 บ่ถึง 30 เลยเนาะ